สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เรามาพบกันในห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือ 9.8 รูปที่หายไปในแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิต และรูปอื่นๆกันค่ะ เด็กๆไปดูคลิปจากสสวทกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูฝ้ายอีกครั้งนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะครูฝ้ายได้แนะนำเกี่ยวกับแบบรูปซ้ำไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาช่วยกันหารูปที่หายไปในแบบรูปซ้ำกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะครูฝ้ายจะให้เด็กๆทบทวนกับสิ่งที่เด็กๆเรียนไปแล้วก่อน พร้อมหรือยังคะ ไปช่วยครูฝ้ายตอบคำถามนะคะ ข้อที่1ค่ะ แบบรูปซ้ำนี้นะคะ มีชุดที่ซ้ำคืออะไรคะเด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก อะไรนะที่ซ้ำกันคะ เป็นชุดที่ซ้ำ เฉลยนะคะ นี่ไงคะ หัวใจและดาวนั่นเองค่ะ หัวใจและดาว หัวใจดาว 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 ถ้าวางตรงนี้เพิ่มต่อไปก็ต้องเป็นหัวใจและดาวเหมือนกันค่ะ ไปดูข้อ2นะคะ อันนี้เป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดค่ะมีขนาดที่แตกต่างกัน2แบบนะคะ ก็คือขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ดังนั้นชุดที่ซ้ำคืออะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือกระถางใบเล็กและกระถางใบใหญ่นั่นเองค่ะ ซ้ำเป็นชุดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ถ้าวางตรงนี้ก็ต้องวางกระถางใบเล็กและกระถางใบใหญ่นั่นเองค่ะ ข้อที่3เป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีค่ะเด็กๆเห็นชุดที่ซ้ำไหมคะ ชุดที่ซ้ำคืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ก็คือสีฟ้ากับสีเหลืองนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีการเรียงดาวสีฟ้าสีเหลือง ดาวสีฟ้าสีเหลือง อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับแบบรูปซ้ำหลายๆแบบของเรานะคะต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะให้เด็กๆนะคะ ไปช่วยกันหาคำตอบของรูปที่หายไปในแบบรูปค่ะ ไปดูโจทย์ข้อแรกกันนะคะ ว้าว เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ มีขลุ่ยแล้วก็กลองค่ะ ขลุ่ยกลอง ขลุ่ยกลอง ขลุ่ยกลองซ้ำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ดังนั้นชุดที่ซ้ำก็คือขลุ่ยและกลองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่ารูปอะไรคะที่หายไป เด็กๆคิดว่าขลุ่ยหรือกลองคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยนะคะ ขลุ่ยกลอง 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 ก็ควรจะเป็นขลุ่ยนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ไปข้อที่2กันนะคะ ข้อที่2ค่ะ ว้าว เรามีทรงกระบอกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ วางเรียงต่อกันไปอย่างนี้ ดังนั้นชุดที่ซ้ำคืออะไรนะ ก็คือทรงกระบอกและทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะคะ ทรงกระบอกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นตรงนี้ก็ควรจะเป็นทรงกระบอกนั่นเอง ถูกต้องไหมนะ ใช่แล้วค่ะ ทรงกระบอกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกระบอกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ก็จะได้แบบรูปซ้ำของเรานั่นเอง ข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้ล่ะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าอะไรนะเป็นรูปที่หายไปในแบบรูปซ้ำนี้คะ เด็กๆช่วยครูฝ้ายคิดก่อนนะคะ ว่าชุดที่ซ้ำคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ชุดที่ซ้ำก็คือวงกลมแล้วก็สามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ วงกลมสามเหลี่ยม วงกลมสามเหลี่ยม วงกลมแล้วก็ต้องเป็น สามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ถูกต้องนะคะ วงกลมสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆค่ะ เด็กๆเริ่มรู้วิธีคิดแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราต้องหาชุดที่ซ้ำก่อน แล้วเราจะหารูปที่หายไปในแบบรูปได้ มาข้อถัดไปนะคะ คราวนี้นะคะ เป็นแบบรูปที่แบบขนาดบ้าง เด็กๆยังจำแบบรูปเกี่ยวกับขนาดได้ไหมคะ เรามีรูปอะไรคะเด็กๆ เป็นกลองขนาดเล็กขนาดใหญ่ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ ดังนั้นชุดที่ซ้ำของเราก็คือ กลองขนาดเล็กและกลองขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ เด็กๆช่วยกันดูนะคะ ดังนั้นรูปที่หายไป ตรงนี้คือรูปอะไรเอ่ย มีคนตอบได้ไหมคะ ใบเล็กหรือใบใหญ่เอ่ย เฉลยนะ ใบใหญ่นั่นเอง มีใครถูกต้องบ้าง ยกมือขึ้น เก่งมากเลยค่ะ ดูนะ กองใบเล็กใบใหญ่ ใบเล็กใบใหญ่ ใบเล็กใบใหญ่ ใบเล็กใบใหญ่นั่นเอง มีใครคิดเหมือนครูฝ้ายบ้างคะ ไปข้อต่อไปนะคะ ว้าว ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจำได้ไหมคะ ทีนี้เรามีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใบใหญ่ ใบเล็ก ใบใหญ่ ใบเล็กใช่ไหมคะ ดังนั้นรูปที่หายไปของเราน่าจะเป็นอะไรเอ่ย ไปดูชุดที่ซ้ำก่อนนะ ไปดูชุดที่ซ้ำก่อนนะ นี่ไงคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใบใหญ่และใบเล็กค่ะ ดังนั้นรูปที่หายไปก็คือ เก่งมากค่ะ ก็คือ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใบใหญ่นั่นเอง โอเค เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ไปข้อต่อไปกันค่ะ ข้อนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้าง รูปสี่เหลี่ยมเล็ก รูปสี่เหลี่ยมใหญ่ เล็กใหญ่เล็กใหญ่ ชุดที่ซ้ำก็คือ ใช่แล้วค่ะ รูปสี่เหลี่ยมเล็กกับรูปสี่เหลี่ยมใหญ่นั่นเองนะคะ ดังนั้น เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็ก ดังนั้นรูปที่หายไปก็คือรูปสี่เหลี่ยม ขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ถูกไหม เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่ โอเค เป็นแบบรูปซ้ำที่ถูกต้องแล้วก็สวยงามค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปนะ ยังไม่เหนื่อยนะ เราไปทำข้อต่อไปกัน เอาละ คราวนี้บ้าง เด็กๆรู้จักไหมคะ อันนี้อะไรเอ่ย ลูกอะไรคะ ลูกแซกนะคะ ลูกแซกของเรามีสองสี มีอะไรคะ สีอะไรเอ่ยเด็กๆนี้สีอะไร สีฟ้า แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะ สีอะไรคะ สีแดงค่ะ เด็กๆเริ่มรู้แล้วใช่ไหมนะ ว่าชุดที่ซ้ำคืออะไร เฉลยดีกว่า ก็คือลูกแซกสีฟ้ากับลูกแซกสีแดงนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะมันจะซ้ำลูกแซกสีฟ้าสีแดง สีฟ้าสีแดง ไปเรื่อยๆ ดังนั้นรูปที่หายไปของเราก็คือ ฟ้าหรือแดงคะ นี่ไงสีฟ้าถูกต้องไหมคะ เด็กๆตรวจสอบคำตอบนะคะ ฟ้าแดง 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 แล้วก็ฟ้านั่นเองค่ะ เก่งมากเลย ไปข้อต่อไปกันดีกว่า อันนี้ใครจำได้บ้างว่ารูปเรขาคณิตนี้เรียกว่าอะไร ทรงกระบอกนั่นเอง ทรงกระบอกของเรามีสองสี มีสีฟ้ากับสีเหลือง ชุดที่ซ้ำของเราก็คือ ใช่แล้วค่ะ เป็นทรงกระบอกสีฟ้าและทรงกระบอกสีเหลืองนั่นเอง ฟ้าเหลือง ดังนั้น ตรงที่หายไปนี่รูปที่หายไปก็คือทรงกระบอกสีอะไรคะ สีอะไรคะ เก่งมากค่ะ สีฟ้านั่นเองค่ะ เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ฟ้าเหลือง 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 ถูกต้องค่ะ เป็นแบบรูปซ้ำที่มีชุดที่ซ้ำเป็นทรงกระบอกสีฟ้าและสีเหลืองนั่นเอง เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำโจทย์แบบต่อไปนะคะ แบบต่อไปเด็กๆต้องช่วยครูฝ้ายดูนะว่ารูปที่หายไปในแบบรูปคืออะไร เราจะมากากบาทด้วยกัน ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่1เดี๋ยวเราจะขีดเครื่องหมายกากบาทนะคะทับรูปที่หายไปในแบบรูปต่อไปนี้นะ มีกบเหลาดินสอ อันใหญ่อันเล็กอันใหญ่อันเล็กอันใหญ่อันเล็กอย่างนี้นะคะ เอาล่ะไหนใครคิดว่ารูปที่หายไปเป็น กบเหลาดินสออันเล็กยกมือขึ้น ใครว่าอันใหญ่คะยกมือขึ้น ครูไปให้เวลานะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบได้ไหมคะ เอาละ โอเคเฉลยแล้วนะก็คือกบเหลาดินสออันเล็กนั่นเองค่ะ ทำไมล่ะทำไมล่ะครูฝ้ายก็เพราะว่าชุดที่ซับในแบบรูปของเรานะคะก็คือกบเหลาดินสอ อันใหญ่และอันเล็กอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันใหญ่อันเล็กอันใหญ่อันเล็กอันใหญ่และอันที่หายไปก็คืออันเล็กอย่างนี้นี่เองค่ะใครตอบถูกบ้างเก่งมากๆเลยค่ะ ไปข้อ2กันนะคะ ข้อ2โคนไอศครีมค่ะ มีขนาดใหญ่ขนาดเล็กอีกแล้วแต่ว่า ไม่ใช่ขนาดใหญ่ขนาดเล็กอย่างละรูปนะสิมันเป็นยังไงเนี่ย เด็กๆรู้ไหมว่ารูปที่หายไปคือรูปอะไร ครูฝ้ายใบ้ให้เราต้องหาชุดที่ซ้ำก่อนเด็กๆรู้ไหมคะชุดที่ซ้ำคืออะไรคะ อะไรนะมีคนตอบถูกแล้วเหรอ เก่งมากเก่งมากก็คือ โคนไอศครีมอันเล็ก2อันแล้วก็อันใหญ่1อันอย่างนี้ใช่ไหมคะเล็กเล็กใหญ่เล็กเล็กใหญ่ดังนั้นอันที่หายไปก็คือดูซิว่าถูกต้องหรือเปล่านะ ก็คืออันเล็กนั่นเองเดี๋ยวครูฝ้ายเติมให้ดูนะคะ นี่ไง เล็กเล็กใหญ่เล็กเล็กใหญ่เล็กเล็กใหญ่เห็นไหมล่ะคะ ได้แบบรูปซ้ำที่ถูกต้องแล้วเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้ ง่ายไหม ยากหรือเปล่า ไม่ยากเกินไปแน่ๆค่ะเด็กๆคิดดูดีๆนะคะว่ารูปที่หายไปคือรูปอะไร ใครว่าเป็นทรงกระบอกแบบวางนอนอย่างนี้นะวางนอนอย่างนี้อันใหญ่บ้างยกมือขึ้น บางคนยังไม่แน่ใจใครว่าเล็กบ้างยกมือขึ้น ติ๊กตอกติ๊กตอกครูฝ้ายให้เวลาอีกนิดนึง โอเคโอเคเฉลยแล้วนะ เฉลย อันเล็กนั่นเองทำไมล่ะคะ มาหาชุดที่ซ้ำของแบบรูปนี้กันนะคะ เด็กๆเห็นไหมเล็กเล็กใหญ่ เล็กเล็กใหญ่ ดังนั้นชุดที่ซ้ำก็คือเล็กเล็กใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมคะเล็กเล็กใหญ่ดังนั้นรูปที่หายไปก็คืออันเล็กนั่นเองเดี๋ยวครูฝ้ายวางให้ดูนะ เห็นไหมคะพอดีเลย ได้แบบรูปซ้ำแบบเล็กเล็กใหญ่นั่นเองค่ะ อีกสักข้อ ยังไม่เหนื่อยกันใช่ไหมคะ ข้อนี้มีทั้งปลาทั้งปูเลยเรากำลังไปทะเลกันหรือเปล่าเนี่ย เด็กๆดูสิคะว่า รูปที่หายไปคือรูปอะไรเอ่ย อะไรคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ดูนะ ปลา ปูปู ปลาปูแล้วก็ควรจะเป็นอะไรนะ แล้วก็ปลาปูปูอีกแล้วมีใครตอบถูกบ้าง ใครว่าปลา ใครว่าปู ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยนะคะ มีคนตอบถูกแน่นอน ปูค่ะ เห็นไหมชุดที่3คือปลาปูปู ปลาปูแล้วก็ปูไงล่ะเดี๋ยวครูฝ้ายเติมให้ดูนะเห็นไหมคะปลาปูปูปลาปูปูปลาปูปู ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อีกข้อนะข้อสุดท้ายแล้วค่ะ เด็กๆช่วยกันดูนะคะ ครูฝ้ายจะตกแต่งห้องด้วยธงราวแบบนี้ แล้วก็มีคนนึงมาดึงของครูฝ้ายออกไปให้ถ่ายว่า สีอะไรนะที่ถูกดึงออกไปเนี่ยหายไปแล้วเด็กๆรู้ไหมคะ มีตัวเลือกก็คือสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีเหลือง หาชุดที่ซ้ำก่อนซิว่าชุดที่ซ้ำในแบบรูปนี้คืออะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มีคนตอบถูกไหมนะ เอาล่ะเฉลยก่อนนะ รูปที่ถูกดึงหายไปก็คือสีเหลืองนั่นเอง ลองเอาไปวางดูนะคะว่าใช่ไหม นี่ไง เห็นไหมคะพอชุดที่ซ้ำก็คือสีฟ้าสีแดงสีเหลือง สีฟ้าสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีแดงสีเหลือง สีฟ้าสีแดงสีเหลืองแบบนี้ไงคะ โอเคค่ะเด็กๆช่วยครูฝ้ายจนถึงข้อนี้เลยเก่งมากๆเลย เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้กันก่อนนะคะว่าการหารูปที่หายไปในแบบรูปของรูปเรขาคณิตหรือรูปอื่นๆเนี่ยเราจะต้องทำอะไรก่อนคะ เราหาอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะเราหาชุดที่ซ้ำของแบบรูปก่อนเราก็สามารถหาคำตอบได้ดูตัวอย่างนี้นะคะเพื่อเป็นการทบทวน มีดาวดวงใหญ่ดวงเล็กดวงใหญ่ดวงเล็กดวงใหญ่ดวงเล็กนะคะ แล้วก็มีรูปที่หายไปหนึ่งรูปเราจะต้องเติมเด็กๆคิดว่าเป็นรูปดาวดวงใหญ่หรือดวงเล็กคะ ก่อนอื่นเราต้องทำอะไรนะ หาชุดที่ซ้ำ ของแบบรูปนี้ก็คือ ดาวดวงใหญ่และดาวดวงเล็กนั่นเองใช่ไหมคะ นี่ไงพอเราหาได้แล้วเราก็รู้ว่าอ๋อทั้งเป็นดาวดวงใหญ่ดาวดวงเล็กดาวดวงใหญ่แล้วก็ต้องมีดาวดวงเล็กนั่นเอง เห็นไหมล่ะคะ เราก็หาคำตอบได้ว่ารูปที่หายไปในแบบรูปนี้คือดาวดวงเล็กนั่นเองค่ะ เด็กๆก็คงได้รับความรู้นะคะ และครูฝ้ายเชื่อว่าเด็กๆต้องสามารถไปทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องแน่ๆนอน แล้วเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันให้มากๆนะคะ จะได้ยิ่งเก่งๆขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ครูฝ้ายต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ
เรามาดูแบบฝึกหัดที่เราจะทำกันในวันนี้ดีกว่าค่ะ นั่นก็คือแบบฝึกหัดที่ 9.8 รูปที่หายไปในแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆนะคะ ข้อที่ 1 เขาให้เราเขียนเครื่องหมายกากบาททับรูปที่หายไปในแบบรูปต่อไปนี้ สิ่งแรกที่เราจะต้องดู เราจะต้องหาชุดที่ซ้ำก่อนใช่ไหมคะ เราจึงหาคำตอบได้ ตัวอย่างแรกชุดที่ซ้ำก็คือ เป็นถังขยะ ไม้กวาด ถังขยะ ไม้กวาด ต่อไปเราก็จะรู้แล้ว ก็กากบาทได้เลยเป็นถังขยะนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเด็กๆก็หาชุดที่ซ้ำนะคะ แล้วก็หารูปที่หายไปพร้อมกากบาทได้เลยค่ะ ต่อมาข้อที่2นะคะ เขียนเครื่องหมายกากบาททับรูปที่หายไป ในแบบรูปต่อไปนี้ เหมือนข้อที่แล้วเลยนั่นก็คือเด็กๆจะต้องหาชุดที่ซ้ำก่อน เป็นกระจกขนาดใหญ่ กระจกขนาดเล็ก กระจกขนาดใหญ่ กระจกขนาดเล็ก แสดงว่ารูปที่หายไปจะต้องเป็น กระจกขนาดใหญ่นั่นเอง เพราะเราหาชุดที่ซ้ำแล้ว เราก็จะหารูปที่หายไปได้นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเด็กๆก็ทำเหมือนกันเลย กากบาทรูปที่หายไปด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่3 ข้อสุดท้ายนะคะในวันนี้ เขียนเครื่องหมายกากบาททับรูปที่หายไปในแบบรูปต่อไปนี้อย่างข้อตัวอย่างข้อ1 เด็กๆก็สังเกต รูปที่หายไปจะต้องเป็นแจกันสีอะไร เด็กๆก็สังเกตข้างหลังมันจะซ้ำเป็นแดงเขียว แดงเขียว แสดงว่ารูปที่หายไปจะต้องเป็นแจกันสี เขียวนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเด็กๆก็สังเกตแล้วก็กากบาทรูปที่หายไปได้เลยค่ะเด็กๆ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานจนครบทั้ง3หน้านะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุด เนื่องในวันรัฐธรรมนูญนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ